มามามา
Where you from? Where you from?
เราจะเล่นโหมดไหน rank เหรอ หรือว่าโหมดปกตินี่แหละ
นั้นเลยเขาอยากแรงขึ้น
โอ้โหนพิมพ์บอกอยาก rank ขึ้นว่ะ
Where you from? Where you from?
เอาแล้ววันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นนะฮะ กองพันดวงดาวกันนะครับผม
I from ตาว่า
เฮ้ยทำไมของนพิมพ์มันไม่มีประเทศขึ้นวะ
เพราะว่าเป็นคนเถื่อน
เออนพิมพ์มันเป็นคนเถื่อนเหรอวะ
หรือว่าเขาไม่ได้ใส่ไม่รู้
น่าจะนะ
โอ้ว้าว ฟอร์มต้าว่า
Where you from? Where you from? Where you from? Where you from?
<laughs> มึงจะได้ยินคำนี้ทั้งวันแหละเดี๋ยวนพิมพ์มันติด ฟอร์มต้าว่าเนี่ย
But I'm better.
ปั่นเกิน
I'm from ตาว่า I'm from ตาว่า
ตัดทิ้งช่องเนี้ยไอ้เหี้ยมันใช้ตัวอะไรวะ มันชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ
อะไรเหรอ
ตัวอะไร
อีบาร่าเอออะไรนะนั่นแหละ
อ๋อเออใช่คาปิบาร่าถูกละ
บาร่า
Ready for the real challenge?
ทำไมมึงไม่ชอบอ่ะ
แต่ถ้าพวกเราเล่น Roblox ด้วยกันน่าจะฮาอยู่นะ
มี map เยอะ map
แต่ที่สภาพเลยน่าจะเถียงกันเละ
แอปเดียวเพิ่มทีมไม่งโอ้โหเป็นล้าน
เขากับไอ้นายน่าจะด่ากันเละอะ
Real strength comes from shield, not
ใช่
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไอ้คาปิบาร่าด่ากับแมวอ้วนเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> มันด่ากันเป็นประจำอยู่แล้ว
เขาน่าจะแพ้
อ่ะฟอร์ต้าว่า
ผมก็เจอมาเจอนับเลย
มึงเปิดเสียงเกมเหรอเพื่อน
ตลอดเลยเนาะ
มึงเปิดเสียงเกมปะเนี่ย
เออ ที่เป็นแบบ กระโดดอยู่บนเตียง หนึ่งตัวล้มลงหัวชนหัวปูด
Can
ทุกวัน
<laughs> อะไรวะเนี่ยเฮีย ช่วยด้วย รามเกียรติ์รามเกียรติ์
ไม่ใช่แค่นักพิมพ์คนเดียวแล้วตอนนี้ก็มึงด้วยเนี่ยรามเกียรติ์เนี่ย
<laughs>
กอกหูกันไปมาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งปั่นนะไอ้เหี้ยก็มันปั่นเกินอ่ะ
ไอฟอร์มตาว่า
Don't worry, my friend. I am your shield.
รามเกียรติ์ ยูเรนัสยูเรนัส ไอ้แค่แม่งเกมนี้กูยังตีฝั่งตรงข้ามไม่ตายสักตัวเลยอะ อย่ารู้ <laughs> แม่งเอ้ย ไม่ตัว
เดี๋ยวคือเที่ยอะไรไอ้สัตว์
เฮลเคิร์สเห็นไอช่องอันนั้นมันบอกว่าเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมมันเนี่ย ตัว1 บาทที่ตีแรงที่สุดแล้วเนี่ย โอ้ยเฮียมึงก็
อืม
<laughs> แม่งเอ้ยตีใครไม่ตายเลย
เที่ยอะไรได้
Ready for the real challenge?
ตั้งแต่วีโจ งเลยไอ้สัตว์
อ่ากระบองไปแล้วกระบอง
ลิง ตัว เอียง
ติ้วดิวติ้วดิวติ้วดิว
Think twice before we act.
คามิลา
One day, we will return to our homeland.
คามิ ลา รูบี
Long as the Don't let history repeat itself.
ไหวอยู่ไหวอยู่คามิลารูบี
You're good,
ซับหนามันเข้าไป
but I'm better.
อาฟอร์มเปล่าว่า อาฟอร์มเปล่าว่า
ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ยนายเล่นผาผู้กล้องเหรอผาผู้กล้อง
มายูฟอร์มมายูฟอร์ม มา ยูฟอร์มมายูฟอ
Ready for the real challenge?
ร์ม
Don't let history repeat itself.
กูว่าสงสัยอยากจะเป็นคนไต้หวันจริงเลย
The dawn will finally come.
กูว่าแรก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 ๆไอ้นี่แหละแรกแรกๆไม่เท่าไหร่หลังๆมาเริ่มไม่ใช่แล้วเนี่ย
Blood for blood.
เฮ้ยโหทำไมพวกมึงอยู่ซะสูงเลยวะทำไมกูอยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดเนี้ย <laughs> เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมันก็พี่เกมเพื่อนอะไรมันจะไม่ต้องร้อง
เอ้าอะไรเนี่ยแอปแม่งแจ้งเตือนไอ้เหี้ยเออ
เป็นอะไรอ่ะ
กูเปิดอันนี้กัน โหมดพระจันทร์กัน
You're good, but I'm better.
ยังอามิต่อยให้เยอะที่สุดเออฆ่าได้เออ ต่อยก่อนเออ
Think twice before we act.
กูลงมาหาแล้วเพื่อน
Outrun my bullet.
<laughs> โอ้ยังไกลอยู่ยังห่างไกลอยู่เพื่อนเฮ้ยนับพิมพ์ไอ้เหี้ยนับพิมพ์ที่หนึ่งเยอะเค
Banish all evil.
อืม
อย่างชอบเลยนะพิมพ์ที่หนึ่ง
Fear rises, yet love stays still.
แต้ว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  ทำไมสองคนล่างมันเวลน้อยจังวะ
You're good, but I'm better.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
หวานถูถีเฟอร์
ว้าว ให้ดูอะไร เออปีนทำไม เอ๊ะ ปีนทำไม
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเล่นอะไรมันโอ้โหของผู้กล้า เหี้ยมันโหดกว่ากูอีก
History repeat itself.
อันนี้แรงเหรอเพื่อน
Ready for the real challenge?
อะไรนะ
I will rule over Aetheria.
แรงบัก
แรงดิทำไมอ่ะ มันง่ายเหรอ
I won't fail again.
เปล่ากูไม่ได้บอกว่าง่ายหรอก มันยากสำหรับกูนั่นแหละ
กูจะสู้ลิงอยู่เลยเนี่ยตาเนี่ย
บัก
Don't worry, my friends. I am your shield.
โอ้โหทำไมตัวทองมึงเยอะขนาดนั้นวะเพื่อน เหี้ยเลยวะเนี่ย
เฮ้ยมี damage เลยเฮ้ยบ้านกู
โหบ้านกูก็แทบจะไม่มีเลย ปิ้ววิวเฮ้ยทำไมน้ำพิมพ์เริ่มแพ้วะ
True love
อืมอีกแล้วเหรอ
is
มันจะเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
แปลกแปลกๆทำไมน้ำพิมพ์เริ่มแพ้วะ
ไม่ต้องร้องนะนะพิมพ์อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่อีกแล้วแหละ
อืมเดี๋ยวรอดูถ้ามึงตายก่อนกูนะ
Night falls, yet love
Justice has long arms.
ยากว่ะ
รอดูน้อง
โอ้ยเฮียเอาตัวละครลงไม่ได้มันเป็นเฮียเลยนะมันกดอะไรไม่ติดเลยกูจะหลุด
กันเนาะกะดึกกะดึกไปกะดึกกะดึกไป อุ้ยแต่เจอนักพิมพ์ไว้อะ
กูเจอใครแพ้อีกอะ
แข่งโป๊กแข่งโป๊กแข่งโป๊กน้อง
To go gentle into that good night.
แข่ง
อย่างแข็งเลยเหรอ่ะ
บอกเลย
เออตีไม่เข้า
Where you from Where you from
Night falls,
Where you
<laughs>
yet love
from
stays still. Night falls,
กวน ตีนจริง
yet love stays still.
ไอ้คำฟอมคะแนน
เอ้ย
<laughs>
ไม่เท่าไหร่หรอกวะ
อ่า
ไปหาอะไร
เอาแล้วเปิดกันเองแล้ว
ฉัน
เปิดกันเองแล้ว แต่กูเลือดน้อยสุดไอ้เหี้ยกูพูดเยอะไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
行きます。
ทำไมวะมึงไม่คิดจะมีทรงมีเสียงเลยเหรอวะ
กูจะตาย <laughs> เดี๋ยวกูตาย มีเสียงเยอะไม่ได้ไอ้เหี้ยตอนนี้
โอ้ยของกูกล้าไม่ออกเลยสัตว์ เครียดแล้วนะกูจะไม่เล่นแล้วนะของกูกล้าเนี่ย
あなたでは勝てない。
กูจะแพ้แอร์คำพร้อมเลย ของกูกล้าเนี่ย
<laughs>
ออกเลย
กูเจอนับพิมพ์เหี้ย
โอ้โหเจอบ้านเจอนี่เหรอ
โหไม่ไหวแน่เลย
เขาอาจจะไม่ไหว
โหเขาตัว damage เขาโดนตี้เจียงเธอเล่นยับเลยเนี่ย เฮ้ย
ว้าว
โอ้ย
เนี่ยโอ้โห
เรียบร้อ ย
Where you from Where you from
นี่ไงไปอยู่พร้อมอ่ะ
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Don't ever look back.
เออ ไม่ไหวแล้วว่ะไปไกลตีนกูเลยไปสัตว์ไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวไม่เล่นแล้ว
ไอ้ครอสมาครอสมาเกรนเจอร์มาว่ะครอสมาเกรนเจอร์มาเอาไงดีวะ ไอ้เชี่ยมันเวลไวกันจังวะน่ะเฮ้ย
กูไม่เล่นแล้ว
ตัวละครเต็ม map กันไปหมดเลยมึงบ้ากันปะเนี่ยมึงเล่นเกมเดียวกับกูปะเนี่ยน้องชาย
行きます。
โอ้ยนายตัวทองเต็มบ้านเลยเฮีย ชูมันเล่นอะไรวะ ตาเทพทัตกับผู้ปกป้อง ปึ้ง อีแฟนนี่โอ้โหเล่นหน่วยเงาอ่ะเพื่อน
それに頼るつもりはない。
<laughs>
บันเทิงแล้วงานนี้
力は制御できるけど。
ตัวไว้ จริง นอนนิ่งนิ่งนานนาน
ไอ้นายฟังจน
นอนนอนหลับสบาย
<laughs> ฟังมันจะขึ้นหูมาแล้วเนี่ย
นี่แหละเพลงส่วนตัวกูเราทุกวันอะ
<laughs>
เดี๋ยวกูก็ต้องเป็นแดนด้วยเพื่อน ไม่นอนนั่งนอนดีๆเนี่ยนอนดูดีๆแล้วไม่หนูนั้นเล่น
You're good, but I'm better.
ไม่เป็นที่เป็นทางอะนะ
Ready for the real challenge?
Hide from me.
ผีเสื้อจ้าก็สวยจังเลย
อะไรวะเนี่ย
กูเครียดว่ะ เพลงเด็กน้อยเพื่อนมึงต้องเข้าใจมึงเข้าไม่ถึงหรอก มึงเข้าไม่ถึงหรอกกูก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันแต่กูก็ต้องทนฟัง
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเข้าใจ
Don't ever look back.
เดี๋ยวมีลูกมึงก็ต้องเปิดบ้างแหละเพลงพวกเนี้ยเชื่อกู
เข้าใจได้เข้าใจได้
แต่ว่ากูว่านี่ไม่ได้เปิดนี่น่าจะเปิดแรปให้ฟังว่ะใช่ไหม
โอ้โห
กดแล้ว
เปิดแรป what the fuck
เอาดีๆเถอะ
อันนี้เปิดแรปให้ฟังอยู่แล้วเนี่ย
เย็นนะใจเย็นใจเย็น หมาช่ามันถึกจังวะ
You're good,
ตัว อะไรเนี่ย
but I'm better.
勝てない。
Do you mind if I enter your dreams?
Real strength comes from shielding others.
The ocean waves are so soothing.
We better be on the road, Clint. It's a
Enemy ahead. 12 o'clock.
เพราะในครูมีแต่ขู่ขี้คา
ไอเล่ชอบ
ไอ้เหี้ยกูจะรู้ว่าเพลงคุยเอ้ย
มึงชอบขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
<laughs> ฟังตั้งแต่เด็กไอ้เหี้ย
โอ้ยชูไอ้เหี้ย460แต้ม
ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีแต่หอยปูปลา
แล้ว แล้วแต้มมัน กูอ่ะมันจะแตกแล้วน่ะ
ต้องกดแล้วไอ้เหี้ยไม่กดตายอย่างเงี้ย ใจแข็งตายอย่างเดียวกูว่านะ
ใจแข็งเหมือนกูอ่ะ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
เหี้ยได้ตาย
อะไรหรอ
เพื่อนกูยังไม่ทันได้กดแต้มเลยแตกไอ้เหี้ยกูจะรู้อะเลย แต้มของผู้กล้าไงเธอที่เขาบอกอะ
ทำอะไรเหรอพี่ทัก
แต้มของผู้กล้า
กล้ากล้ากล้า เป็นอาบน้ำในคอ
力は制御で
Ready to fight.
เสียงพัดลมมันดังจังวะ
โอ้โห
เอ้า โคตรนี้คือนักลบ
เฮ้ยมันกดแต้มไปแล้วแตกกดแต้มแล้วก็แตก
ไม่ช่วยแล้วเนี่ย
เฮ้ยน้ำพิมพ์ยังแข็งใจอยู่อ่ะเฮ้ยน้ำพิมพ์โดนอะไรเนี่ยโอ้โหยับเลย สู้ไม่ได้เลย
กูแพ้หน่วยเงาอ่ะ
เออหน่วยเงาโกงอ่ะ นี่ขนาด
กูแพ้หน่วยเงาอ่ะเพื่อน
แต้มมันน้อยนะ
ไอ้นี่มันก็เล่นเพตาเหมือนกันอะ
อ๋อโอเคไอ้นายนี่ไงมึงอยากเห็นไม่ใช่เหรอเพตาเนี่ยประทับกับหลบหลีกอ่ะ
Aetheria.
Praise me,
ใช่เหรอ
เออ
and you shall receive my mercy.
ไอ้เหี้ยไม่เอาจัด
โคตรเท่อะบอกเลย กูจะได้สิ่งที่กูอยากได้มั้งไหมเนี่ย <gasps> เฮีย วันนี้ก็ได้
แล้วตีเพื่อนมันไม่ใช่แท็กทีมว่ะ
โอ้โห
อะไรได้กูต้องเอา
เยอะท้อเลย
Enemy ahead. 12 o'clock.
Everything looks more colorful in dreams.
กูโหแล้วกูเจอบ้านที่หนึ่งถ้ากูเจอบ้านที่หนึ่งกูจะไหวแม่งไหมเนี่ย โอ้อย่าว่าแต่บ้านที่หนึ่งเลยไอ้บ้านส้นตีนนี่กูจะไหวแม่งไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวมึงกับตัวกูไม่คนละดูโกงกว่ากูด้วยฝั่งมึงอ่ะ
โกงยังไงวะไอ้เหี้ยตัวมึงตัวทองเต็มบ้านเลย
มีฮารี่ด้วยไงมึงอ่ะโอ้โห ที่ตัว5 บาทมึงอะไรไงเยอะแยะหมดเลยวะ
โอ้ โห โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูจะตาย
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูจะตาย
กูขอก่อนไม่หนึ่ง
เขาก็จะตายแล้ว
Praise me,
เฮ้ยแข็งใจไว้แข็งใจไว้
ไม่ได้แล้วไม่ได้
you shall receive my mercy.
ใครตายใครตายเธอนี้นี่คือซวยเลยนะ
เขาแหละ
อย่าเพิ่งตายแข็งใจไว้นับพิมพ์ เออนับช่วยอะไรนับพิมพ์ได้บ้างวะตอนนี้ เอาดูดเลือดให้แม่งอย่างเดียวเลยตี้เจียงอ่ะไอเอาดาบเขียวออก เอาดาบเขียวออกแล้วก็เอาดูดเลือดอีกอันหนึ่งที่อยู่กับ Xbox เอามาให้มัน แล้วตี้เจียงเธอเปิดเกินอ่ะเธอต้องหานักรบไร้เกงไปลงอ่ะ แล้วเปลี่ยนตำแหน่งยืนใหม่ด้วย ดูดเลือดอีกอันนึงอ่ะที่รักเธอเอาจาก Xbox อะใส่ให้มันอ่ะ
ดูเรื่องไหนหรอ
ไม่ทันแล้วน่ะตายแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้โหแล้วเจอเงาใครไม่เจอเจอเงากูกูจะรู้อะไรนะพิมพ์จะสู้ยังไงวะนะ
มายูพร้อมมายูพร้อมจะกลับบ้านแถวแล้ว
โอ้โห where you from เลยเรียบร้อยละลายอย่างนั้นแหละ โหเงาคนเป็นล้านในนี้ไม่เจอเจอเงากู ไอ้นายไหวเว้ยไหวเพื่อนมึงไหว มึงไหว
Monster kill!
นี่เหลือสี่คนแล้ว
โอ้โหยังรอดอยู่เหรอวะ
Praise me,
เหลือสี่คนแล้วเพื่อน
and you shall receive. Praise me, and you shall receive my mercy.
ใครทำอะไรใส่กูวะ โอ้มันเล่นเจ้าแห่งอาวุธกับนักดาบเลยเว้ยเอ้ยไม่ใช่เจ้าแห่งอาวุธกับหน่วยเงาแต่ stack หน่วยเงามันน้อยอยู่ตอนนี้ไม่น้อยแล้วนะ44แล้วนะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยกูหาวิธีแก้อยู่ใจเย็น
ไอ้เฮียนี่เล่นไอ้นี่ไงที่มึงอยากเห็นนะไอ้เฮียมันรอดมาถึงตอนนี้เลยนะเว้ยสายหลบหลีกอะ
เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลบหลีก
Stop
เฮียปั่นเกิน
and listen to my graceful songs.
สิ่งที่กูได้เห็นแน่กูก็ได้เห็นจริงๆสินะ
เนี่ยมึงอยากเห็นอะไรมึงได้เห็นละ
ไอ้เหี้ยแล้วอาใครเป็นเหี้ยอะไรเป็นอะไรกับกูมากปะวะ
ทำไมวะ
เปิดแต้มแม่งก่อนนะกูจะตายอยู่แล้วไม่ต้องเก็บละเออเปิดไปของกูกล้า
โอ้ยไหวแล้วเฮียเพื่อน โหโหดแล้ว
I will over Aetheria.
บายนายโหดละอย่างงี้ เอาคุซานางิออก เจอหน่วยเงาด้วย น่าจะไหวแล้วแหละกูว่านะ
ยากอยู่
ไหวว่าไหวแล้วไหวแล้ว หน่วยเงาสู้ไม่ได้เลย
เขาโหดมากเลยค่ะ
อะไรนะครับ
ของเธอก็โหดมาก โห
ตายแล้วหนึ่ง
Ready for the real challenge?
Suffer star and listen to my graceful song.
Resuming mission.
เตะใครก่อนดี ระหว่างเตะไอ้ไนท์กับเตะใครก่อนดี
Target acquired. Locked and loaded.
ตากระจู่แลดอง โหเจอไอ้นายอีกแต่ว่าเขาน่าจะไม่ไหวไอ้นายนะตาเนี่ย
โอ้โห มาเจอไอ้เล่ไอ้เหี้ย
น่าจะไม่ไหวไอ้นายนะ
แล้วมึงหาลิวะ ทำไมกูไม่เจอมึงก่อนวะแล้วมาเจอมึงเนี่ย
เวลาก่อนเพื่อนที่รักลา
เฮ้ยเฮ้ยสวยนายที่สองเออสุดยอด
ที่รัก
สวย
ปุ่ม เอ้า
จบไอ้นั่นแพ้เงาเขา เรียบร้อยแท้แด้
บ้านดาวน้อยเกินไปว่ะ
ฟาร์มไม่ทันแพ้ชนะแพ้ชนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละเกมเนี้ย มันต้องชนะก็ชนะไปเลยแพ้ก็แพ้ไปเลยที่รักเธอจำไว้นะ
โอเค
แต่เซตไอ้นายอะโหดถ้าไอ้นายมีดาวนะเมื่อกี้เนี่ยโหดเลย แต่จริงๆดาวไอ้นายก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเขาหรอก
แต่ดูตัวแม่งไอ้ดูตัวม่วงบ้านมึงดิ
เอออันนี้จริงเพราะว่าตัวม่วงหลายหลายตัวแม่งเก่งพอๆกับอันนี้เลยตัวดาวทองเลยเกมเนี่ย